เคยเป็นกันไหมคะ เวลาเข้าไปนอนโรงพยาบาลทีไร ค่ารักษาแพงมาก ทั้งๆที่จริงๆ บางคนก็มีประกันสุขภาพนะ แต่เขาก็ยังต้องควักเนื้อจ่ายส่วนต่างไป ทำให้เป้าหมายในการเก็บเงินก็ไม่ถึงสักที ปัญหานี้จะหมดไป เมื่อเรามีการวางแผนการทำประกันสุขภาพที่มีการเหมาจ่ายอย่างแท้จริง และไม่มีเพดานค่าห้องอีกต่อไป เบี้ยจะแพงไหม และมันคุ้มครองยังไง คุ้มหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบก่อนอื่นนะคะ ขออธิบายแบบประกันสุขภาพแบบเก่าๆทั่วๆไปก่อน ว่าทำไมมันถึงมีปัญหา แบบประกันสุขภาพแบบเก่าทั่วๆไป จะมีการกำหนดค่าห้องค่าอาหารในการนอนโรงพยาบาลต่อคืน ขอยกตัวอย่างเช่น นางสาว เอ เข้าพักนอนในโรงพยาบาล โดยซื้อแบบประกันสุขภาพแบบเก่าที่จำกัดค่าห้องคืนละ หกพัน บาท แต่ตอนนี้ค่าห้องได้ปรับตัวสูงขึ้น หนึ่งหมื่น บาทต่อคืนเท่ากับนางสาว เอ มีภาระส่วนต่างค่าห้อง สี่พัน บาทต่อคืน กรณีที่นางสาว เอ เข้าพักรักษาตัวเป็นเวลาทั้งหมด ห้า วัน เท่ากับจำนวนเงินที่นางสาว เอ ต้องควักเนื้อ เป็นจำนวนเงินทั้งหมด สองหมื่น บาท แต่ถ้านางสาว เอ ซื้อแบบประกันแบบใหม่ที่ไม่มีการกำหนดเพดานค่าห้อง เท่ากับภาระค่าห้องทั้งหมดนี้เป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาท นางสาว เอ ไม่ต้องจ่ายส่วนต่างแม้แต่บาทเดียว แบบประกันตัวนี้มีรายละเอียดยังไง เรามาฟังรายละเอียดกันค่ะ แบบประกันนี้มีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด สาม แผนด้วยกัน นั่นก็คือ เหมาจ่ายครั้งละ ย้ำนะคะ ครั้งละ ไม่ใช่ปีละ ครั้งละ ห้าแสน หนึ่งล้าน และ ห้า ล้าน เป็นการเหมาจ่ายค่ารักษาตามจริงเมื่อนอนโรงพยาบาล แซ่บกว่านั้นคือการไม่มีเพดานค่าห้อง เพราะฉะนั้นเราตัดความกังวลเรื่องค่าห้องไปได้เลยค่ะ เพราะขอเพียงแค่เรานอนห้องพักเดี่ยวมาตรฐาน จะราคาเท่าไหร่ก็ได้ต่อคืน ประกันแบบนี้ก็เหมาจ่ายตามจริง รวมอยู่ในบัตเจ็ต ครั้งละ ห้าแสน หนึ่งล้าน หรือ ห้า ล้านที่เราเลือกได้เลย หลายคนอาจจะสงสัยค่ะว่า ดีลดีขนาดนี้ เบี้ยจะแพงขนาดไหน บอกเลยค่ะว่าแบบประกันเนี้ย เบี้ยไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะ ขอยกตัวอย่างเคสลูกค้าที่เคยซื้อกับเรานะคะ เธอเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบสอง จ่ายเบี้ยประกันสุขภาพอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อปี ตกเฉลี่ยต่อวันก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง เหมือนเราซื้อความคุ้มครองด้วยกาแฟสตาร์บัคเพียงครึ่งแก้ว หรือข้าวราดแกงเพียงหนึ่งจานเท่านั้นเองค่ะ เมื่อเราต้องแลกกับค่ารักษาที่เราไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมเงินไว้มากขนาดไหน กับค่าเบี้ยประกันที่เรารู้ราคานี้แน่นอนก่อนที่เราจะจ่าย คุณคิดว่าการลงทุนแบบไหนน่าลงทุนกว่ากัน เราขอสรุปข้อดีข้อเสียของแบบประกัน Happy Health กันอีกรอบหนึ่งนะคะ ข้อดี หนึ่ง เมื่อนอนโรงพยาบาลจะนับเป็นผู้ป่วยใน ประกันตัวนี้จะเริ่มคุ้มครองทันที สามารถแฟกเคลมได้เลย ไม่ต้องสำรองจ่าย สอง สามารถใช้กับโรคโควิดได้ สาม ค่ารถพยาบาลฉุกเฉินก็รวมอยู่ในงบเหมาจ่ายตามจ่ายจริงด้วยนะคะ สี่ ไม่มีเพดานค่าห้อง เราจะนอนราคาเท่าไหร่ก็เบิกได้ ขอเพียงนอนเป็นห้องพักเดี่ยวมาตรฐานก็พอ พูดถึงข้อดีกันไปแล้ว เรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างค่ะ หนึ่ง ถ้าไม่ได้นอนโรงพยาบาล แบบประกันนี้จะไม่สามารถเบิกได้ ดังนั้นสำหรับใครที่ต้องการซื้อความคุ้มครองเพิ่มเติมเพื่อครอบคลุมการรักษา ก็สามารถซื้อเพิ่มได้ ส่วนรายละเอียดทางเราขอเก็บไว้พูดในคลิปต่อไปนะคะ สาม ไม่คุ้มครองการทำกายภาพบำบัด สี่ ถึงแบบนี้จะบอกว่าเหมาจ่ายก็จริง แต่ก็ยังคงมีการกำหนดค่ายากลับบ้านเพียงเล็กน้อยเมื่อออกจากโรงพยาบาลนะคะ การกำหนดบัตเจ็ตสำหรับแผน ห้าแสน จะกำหนดวงเงินค่ายากลับบ้านอยู่ที่ ห้าพัน บาทต่อครั้ง และสำหรับแผน หนึ่ง ล้านและ ห้า ล้าน จะมีการกำหนดวงเงินค่ายากลับบ้านอยู่ที่ สองหมื่น บาทต่อครั้งค่ะ ฉายแสงล้างไตให้คีโม มีบัตเจ็ตให้ต่อปีคือ ห้าหมื่น บาทสำหรับแผน ห้าแสน และ หนึ่งแสน บาทสำหรับแผน หนึ่ง ล้านและ ห้า ล้านค่ะ ห้า ประกันสุขภาพทุกตัวของทุกบริษัท เบี้ยจะมีการปรับขึ้นนะคะ โดยแบบประกันนี้ เบี้ยจะมีการปรับขึ้นทุกๆ ห้า ปีตามขั้นอายุ เบี้ยจะเป็นปีต่อปีค่ะ ดังนั้นในข้อเสียก็ยังมีข้อดี นั่นคือลูกค้าสามารถดูค่าเบี้ยก่อนการชำระเงินได้ ถ้าถึงจุดที่รับไม่ได้สำหรับค่าเบี้ยประกันแล้ว ลูกค้าสามารถทำเรื่องยกเลิกประกันสุขภาพได้ค่ะ การทำประกันสุขภาพยิ่งทำไวยิ่งดีกว่า เพราะอะไร การทำประกันสุขภาพจะมีระยะเวลารอคอยก่อนตัวประกันจะเริ่ม active โดยหลักการรอคอยจะเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อเราเริ่มทำประกันตั้งแต่วันนี้ เราต้องลองส่งเรื่องไปให้บริษัทพิจารณา ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันทำการค่ะ และผลจากการพิจารณาจากบริษัทเมื่อเรารับได้ หรือไม่มีการยกเว้นการคุ้มครองใดๆ เราก็ค่อยชำระเงินค่ะ หลังจากที่เราชำระเงิน เราจะได้เลขกรมธรรม์มา เราจะเริ่มนับวันที่ได้เลขกรมธรรม์เป็นวันที่หนึ่งค่ะ นับจากวันที่หนึ่งไปอีก สามสิบ วัน หลังวันที่ สามสิบ ตัวประกันนี้จะเริ่มคุ้มครองเกี่ยวกับโรคทั่วไปค่ะ และนับต่อจากวันที่หนึ่งให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หลังจากวันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวประกันนี้จะเริ่มคุ้มครอง แปด โรคร้ายแรงที่ประกอบไปด้วย หนึ่ง เนื้องอก ถุงน้ำ หรือมะเร็งทุกชนิด สอง ริดสีดวงทวาร สาม ไส้เลื่อนทุกชนิด สี่ ต้อเนื้อหรือต้อกระจก ห้า การตัดทอนซิลหรืออะดีนอยด์ หก นิ่วทุกชนิด เจ็ด เส้นเลือดขอดที่ขา แปด เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ และในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้ ทางบริษัทให้ความคุ้มครอง เพียงรอคอย สิบสี่ วันหลังได้เลขกรมธรรม์ ก็นับว่าได้รับความคุ้มครองค่ารักษาโควิดแบบไม่ต้องสำรองจ่ายไปเลยค่ะ คลิปนี้เป็นการสรุปย่อยแบบประกันต่างๆ ให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น อาจช่วยให้การศึกษาด้านประกันใช้เวลาน้อยลง แต่การทำประกันต่างๆ ยังคงมีรายละเอียดที่ลูกค้าต้องทราบก่อนตัดสินใจทำ ทางที่ดีการได้พูดคุยปรึกษากับตัวแทนที่เชื่อถือได้ มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย หรือศึกษาข้อมูลด้วยตนเองอีกครั้งอย่างละเอียด จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อความปลอดภัยและประโยชน์สูงสุดของผู้ซื้อนะคะ ประกันดีๆ มีไว้แบ่งปัน พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ